โรงเรียนบ้านหนองตะเคียน กลุ่มโรงเรียนสากเหล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองทราย อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร โดยมีนายสุขสันต์ กกพิทักษ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนข้าราชการครู 16 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน ธุรการจำนวน 1 คน ภารโรงจำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้น 20 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน ระดับปฐมวัย 27 คน ระดับประถมศึกษา 89 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 57 คน รวมทั้งสิ้น 173 คน การนิเทศติดตาม 6 พร้อมการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เรียนดีมีความสุข ด้านที่ 1 ความพร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาทั้ง 3 ขั้นตอนคือ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ โรงเรียนมีมาตรการป้องกันอันตรายทุกชนิดที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา เช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ความร้อน สารเสพติด ความรุนแรงทั้งในและนอกสถานศึกษา การพนันออนไลน์ ภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA โรงเรียนมีมาตรการป้องกัน บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า สภาพแวดล้อมในโรงเรียนและห้องสุขาให้สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการเรียนรู้ สุขาดี มีความสุข สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม โรงเรียนมีการวางแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยระหว่างการจัดกิจกรรม และต้องดำเนินการจัดกิจกรรมให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ โรงเรียนมีเครือข่ายชุมชนในการดูแลความปลอดภัยของครู นักเรียนและโรงเรียน มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เช่น กล้องวงจรปิด อุปกรณ์ถังดับเพลิง ด้านที่ 2 ความพร้อมด้านคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและดำเนินการจัดการศึกษาปฐมวัยตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชาที่เป็นปัจจุบัน และดำเนินการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนมีการนำหลักสูตรต้านทุจริต บูรณาการในการจัดการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติม ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมีการส่งเสริมพหุปัญญา สนับสนุนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนมีและปฏิบัติตามระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 อย่างถูกต้อง โรงเรียนมีและปฏิบัติตามคู่มือประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โรงเรียนมีทะเบียนนักเรียนที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน เช่น ปพ5 ปพ6 ปพ8 ที่เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับตัวชี้วัดปลายทาง โรงเรียนมีแผนต่อปฏิทินการดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการทดสอบระดับชาติ NTRTO NET ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนต่อปฏิทินการดำเนินการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ภาคเรียนที่ 2/2567 โรงเรียนมีโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และคิดวิเคราะห์อย่างเป็นกระบวนการ โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานและมีการดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DL โรงเรียนนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI หรือนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ โรงเรียนมีการวางแผนต่อปฏิทินการนิเทศภายในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2/2567 โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนมีภาคีเครือข่าย หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะวิชาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนตามบริบทของสถานศึกษา Learn to Earn โรงเรียนมีการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะ วัฒนธรรม และความสามารถทางกีฬา Soft Power โรงเรียนมีการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย โรงเรียนมีการคัดกรองเพื่อเป็นข้อมูลในการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านที่ 3 ความพร้อมด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และภูมิคุ้มกัน โรงเรียนมีการจัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครบทุกคน ตามโปรแกรม Thai School Lunch อย่างมีคุณภาพและถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง โรงเรียนมีการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน Coaching และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการเรียนฟรี 15 ปี โดยมีหลักฐานถูกต้องและครบถ้วนตามระเบียบ โรงเรียนมีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรม จริยธรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ความพร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา สพฐ และสพ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan และจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนมีการนำข้อมูลสารสนเทศระดับเขตพื้นที่ต่อระดับสถานศึกษา และมีการใช้ระบบแพลตฟอร์ม เช่น สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ AMSS School MIS มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนมีกระบวนการขับเคลื่อนการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านที่ 5 ความพร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่เป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการพัฒนาสมรรถนะครูด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีดิจิทัล
ดิฉันนางสาวนันทวรรณ รอดมาก มาจากโรงเรียนบ้านหนองตะเคียน อำเภอสากเหล็ก
โรงเรียนมีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านที่ 6 ความพร้อมด้านภาคีเครือข่าย และการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เข้มแข็ง โรงเรียนสร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โรงเรียนมีการดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC อำนวยการสร้างโดยนายสุขสันต์ กกพิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเคียน ฝ่ายตัดต่อและกำกับวิดีโอ ครูนันทวรรณ ครูสิริวรรณ และครูชวาลา